สวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ ลง มาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับของโพ บี หนึ่ง นะครับต้นนี้ นะครับ โพต้นนี้ก็คือ จากที่ได้ สร้างมานะครับอันนี้คือการแก้ไขกิ่งหนึ่ง ที่ ยอดเขาแตกด้านบนแล้วก็ชิดไปนะครับก็เลยทำการ <coughs> ตัดแล้วก็แตกยอดใหม่ออกมานะครับอันนี้คือการแก้ไขตอนนี้ก็ เริ่มจะได้แล้วนะครับ ส่วนวันนี้ในคลิปนี้ก็จะมาทำการเบรกนะครับกิ่งสอง นะครับกิ่งสองกิ่งนี้นะครับ ออกนะครับเพราะว่าโพนั้นเขายังจะเติบโตไปได้อีกนะครับหลังจากที่เราเบรกเขาแล้วนะครับกลัวจะใหญ่เกินนะครับเพราะว่า เบรกแล้วก็แตกตายอดน่าจะพอดีนะครับก็เลยจะเบรกก่อนนะครับสำหรับ โพต้นนี้ ครับนี่ก็คือ ที่ได้เลี้ยงไว้นะครับส่วนต้นอื่นๆก็จะอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับเพราะว่าการ สร้างงานบอนไซนั้นมันไม่ได้ <coughs> ตรงตามใจที่เราต้องการ ทุกครั้งนะครับก็จะมีการ แก้ไขอยู่ งานแก้ไขก็จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ ต้องการแบบนี้ออกมาแบบนี้เจอปัญหาแบบนี้นะครับเราก็แก้ไขนะครับ สำหรับโพตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการเบรกก่อนนะครับ ก็จะ วันนี้น่าจะถ่ายในคลิปนี้สักสองต้นนะครับอีกต้นหนึ่งก็จะเป็น บี สอง เอา บี หนึ่ง กับ บี สอง แล้วกันนะครับในคลิปนี้ ส่วน ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ คัดนะครับกิ่ง กิ่งสอง ครับและก็หลังจากทำการ เบรกแล้วนะครับกิ่งกิ่งสอง ครับ ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ กิ่งสองผม นี่ก็คือที่ได้ในตอนนี้นะครับของ บี หนึ่ง เดี๋ยวส่วนกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งหนึ่งตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้แผลเขา ปิดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมก็จะ ตัดเฉียงเขาแล้วนะครับ รออีกนิดนึงนะครับของกิ่งหนึ่ง โอเค และนี่ก็คือที่ได้นะครับจาก โพ บี หนึ่ง นะครับ ความคืบหน้าของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้กับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คือ อีกต้นหนึ่งก็คือ B บี สอง นะครับ ครับขออนุญาตเปลี่ยนนะครับจาก บี สอง เป็น เอ สอง นะครับ เพราะว่าดูต้นนี้แล้ว ก็คือว่าต้อง ทำการแก้ไขด่วน นะครับ เพราะว่า เอ สอง ที่เจอนะครับ ปัญหา หลังจากที่ผม เบรกกิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กิ่งสองนะครับ กิ่งหนึ่งเนี่ยแตกตายอดออกมาเล็กๆนะครับ กับกิ่งสอง แต่โดนนกที่เคยเล่าให้ฟังนะครับในคลิปที่ผ่านมา ส่งท้ายปีโดนนกจิกไปนะครับ นกเขาที่นี่มาเยอะ <coughs> สามสี่ตัวบินมาแล้วก็ มาจิกนะครับ ยอดอ่อนๆที่ที่กำลังจะแตก ก็เลยชะงักไปนะครับ ยังไม่ยังไม่แตกตายอดใหม่ ที่นี่ปัญหาก็คือกิ่งสองนะครับ ที่เจอ กิ่งสองที่จะ ที่วางไว้จะทำเป็นกิ่งสองนะครับ จากที่ผมดูนะครับว่า เหมือนเขา เหมือนเขาจะไม่แตกแล้วนะครับ แบบเขาเขาแฟบเข้าไปเลยนะครับ เหมือนจะแห้งเหมือนจะทิ้งกิ่งประมาณนี้นะครับ ตรงกิ่งสอง ดูเล็กลงมากนะครับ แล้วก็ดูแล้วน่าจะไม่ ไม่ ไม่เติบโตในกิ่งนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนี้ <coughs> ในอนาคตนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะ แตกหรือไม่แตกตายอดใหม่ให้นะครับ ก็เลย ถ้าเกิดทำ ไปนะครับ แต่ด้านบนนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือกิ่งหลัง แล้วก็กิ่งหน้านะครับ และสร้างลำต้น อันนี้คือวางตำแหน่งไว้หมดแล้วนะครับ แต่ปัญหามาเจอก็คือตรงจุดนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะทิ้งกิ่ง ถ้าสร้างด้านบนเสร็จตรงนี้ไม่ไม่แตกให้ก็ ก็เป็นปัญหานะครับ วันนี้ผมก็เลยจะแก้ไขคือผมจะ เขียงตรงนี้เลยนะครับ ตัดเขียงตรงนี้เริ่มต้นใหม่เลยนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกตรงตรงจุดนี้ นะครับ ให้ได้กิ่งสองขึ้นมานะครับ เพราะว่าด้านบนนี้ไม่ได้แล้ว เพราะขึ้นไปแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องกระตุ้นตรงนี้เลย ให้แตกยอดใหม่เลยนะครับ แล้วมาเริ่มใหม่จากกิ่งสอง นะครับ เพราะตรงนี้ เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องต้องตัดสินใจ ถ้าปล่อยไว้ข้างบนเสร็จแล้วตรงนี้ไม่แตกยิ่งยิ่งจะช้ายิ่งจะนานไปอีก นะครับ ดูแล้ว ไม่โตแน่ตัวนี้นะครับ แต่ยังไงถ้าเขียงตรงนี้ ยังไงก็ต้องมีตายอดที่จะต้องแตกออกมานะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี้ยดูแล้วกิ่งหนึ่งก็ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ายัง ยังสดชื่นอยู่ นะครับ ผมมีโอกาสที่จะแตกมาได้อยู่ แต่วันนี้จะแก้ไขก็คือจะเขียงตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะเริ่มต้นของ การสร้างกิ่งสองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันด้านบนนี้ก็จะต้องเอาออกแล้วนะครับ <coughs> เสียดายครับวางไว้หมดแล้วครับ หนึ่ง สอง หลังหน้าลำต้นเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ แต่เจอปัญหาแบบนี้ก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ กิ่งนี้ยังไงก็ไม่เติบโตแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเขียงเลยนะครับ เพื่อ จะไม่ทำให้เสียเวลาเลี้ยงไป <coughs> นานเสร็จเกิดปัญหาแล้วก็ไม่เติบโตก็เดี๋ยว เสียเวลาเปล่าๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมอนุญาตเขียง ของ บี สอง สักครู่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ ครับก็ทำการเคียงเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปก็เหลือแต่ตอนะครับ ก็จะทำการ เริ่มต้นใหม่อีกรอบนะครับ เพราะว่า รอ ลุ้นอีกทีครับว่าจะมีตายอดที่แตกขึ้นมาตรงจุดไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ที่ได้ก็นับหนึ่งใหม่ นะครับ เดี๋ยวถ้าคืนปล่อยไปนานกว่านี้นะครับ สร้างเสร็จด้านบนแล้วกิ่งสองมีปัญหา ยิ่งจะทำให้เรา ช้าเข้าไปอีกนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับเหลือแต่ตอ <coughs> รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า ต้นนี้จะ จบแบบไหน ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอจะยาวเกินไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มา อัปเดตนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันเป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับ ก็ยัง กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ได้นะครับ เพราะว่ายังอยู่ในเดือนแรกของปีนี้นะครับ กลางกลางเดือนจะไปไปปลายเดือนแล้วนะครับ สำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขนะครับ ร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ เงิน มีใช้ไม่ขาดมือนะครับ จับต้องสิ่งใดก็ เกิดผล มีกำไรนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมของทุกท่าน และขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้กดติดตามให้กับผมในคลิป ที่ผ่านๆมานะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ได้คอมเมนต์เข้ามานะครับ พูดคุยกันนะครับ สำหรับท่านใดที่ ได้รับชมหรือมีความรู้ ในการสร้างงานบอนไซก็สามารถคอมเมนต์นะครับ แนะนำได้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่เริ่มต้นสร้างงานบอนไซนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุข กับการปลูกต้นไม้และการสร้างงานบอนไซของท่านนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ